เป็นเรื่องละตอนนี้สำหรับถีจื่อ อินฟลูเอนเซอร์สาวที่ทำ content กินฉลามขาวที่เราเห็นแพร่ในโลกออนไลน์และ ติ๊กต็อก และคนเข้าไปดูและแชร์กันมากๆเลยนะคะ น้องอุ้มหรือถีจื่อ ซอมีแววติดคุก สิบ ปี กินแปลกมากสุดๆ ต้องยกให้สาวน้อยคนนี้เลย น้องอุ้มหรือว่าถีจื่อ อินฟลูเอนเซอร์สายกินชาวจีน ที่กินฉลามขาวจริง งานเนี้ยโดนปรับหลักแสนบาทเลยทีเดียว หลังจากปล่อยคลิปกินซุปฉลามขาวหมาล่าลงบนโลกออนไลน์ กลายเป็นดราม่าดัง เพราะมีชาวเน็ตสงสัยว่า ฉลามน้ำหนักกว่า ห้าสิบ กิโลที่น้องอุ้ม กินเข้าไปเนี่ย มันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะ แล้วก็เป็นสัตว์ระดับนานาชาติ ถือเป็นสัตว์คุ้มครองตามกฎหมายของจีนหรือเปล่า ในคลิปอ่ะ เธอบอกว่าซื้อฉลามมาจากตลาดขายอาหารทะเลในมณฑลเสฉวน แล้วก็บอกว่าเป็นฉลามเลี้ยงที่กินได้ ก่อนจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือหัวหรือครึ่งตัวบนนำไปปรุงอาหารซุปหม่าล่า แล้วก็ครึ่งตัวล่างแล้วก็หางเอาไปย่างกับเครื่องเทศพริกเกลือ ในขณะที่ตำรวจจีนอ่ะกำลังสอบสวนถึงที่มาที่ไปของฉลาม ทางโตอินก็ได้ตัดสินใจพักช่องของน้องอุ้ม แม้ว่าช่องของเธอจะมีคนตามหลักล้าน ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าจะพักช่องของสาวจีนคนนี้ไปนานเท่าไหร่ หรืออาจจะถูกปิดไปเลย แต่ล่าสุดเมื่อต้นเดือนสิงหา สำนักข่าวต่างประเทศจากการสืบสวนของกรมตำรวจเมืองหนานชอง ก็พบว่าน้องอุ้มได้ซื้อและกินฉลามขาวจริง ทำให้ตำรวจเข้าควบคุมตัว ผู้บริหารบริษัทของอินฟลูเอนเซอร์สาว และผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทับรับทราบข้อหาระหว่างรอการสืบสวน แล้วก็ส่งเรื่องให้ดำเนินคดีด้วย สำหรับกฎหมายจีน ผู้ที่ซื้อขายบริโภคและครอบครองสัตว์คุ้มครอง มีแนวโน้มจะถูกตัดสินโทษตามกฎหมายและดำเนินคดีอาญา ถือเป็นอาชญากรรมในการทำลายสัตว์ป่า มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน ห้าแสน กว่าบาท หรืออายัดทรัพย์สิน แต่หากผู้กระทำผิดไม่รู้ตัวว่าวัตถุดิบที่ซื้อเป็นสัตว์ป่า หรือสัตว์สงวนไม่มีเจตนา ไม่ถือเป็นอาชญากรรม ดูแล้วก็เป็นข้อคิดเลยนะ อย่าหาทำเลยนะ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะโดนโทษโดยไม่รู้ตัวเลยแหละ ถ้าชอบขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้มีที่มาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ